เจชนะพลนะครับ เจ้าของแบรนด์โรคินยาจุลินทรีย์ อะตอมิกนาโนนะครับ ตัวนี้กำจัดวัชพืชนะครับ อันนี้ผมฉีดได้สี่วันแล้วสมาว วัชพืชทุกอย่างนะฮะกล้องเดินตามมาครับ นะนี่ฮะ ดู ดูครับไอตัวนี้จะเป็น เป็นในกลุ่มของหญ้าหวายสมาวตะกานะครับ เมื่อก่อนจะสูงขนาดนี้นะผมก็ฉีดไปได้ห้าวันแล้ว อันนี้จะเป็นกึ่ง กึ่งดูดซึมกับกึ่งเผาไหม้นะครับ โดนสัมผัสตัวได้มายาราบเรียกกราบนะฮะพวกสโนพวกมายาราบพวก เอ่อ เอางี้ขนาดหญ้าหวายที่ว่าแน่ๆเนี่ยอันนี้พ่อพันธุ์ของหญ้าหวายนะฮะมันสูงขนาดนี้มันเริ่มยุบไปแล้ว มันเป็นกึ่งดูดซึมกับกึ่งเผาไหม้นะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่ามันไม่มีอันตรายนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงอยู่ใกล้ได้นะฮะนี่เราแกะเลยนะฮะ นะครับดูดูนะฮะยังไม่มีรอยแกะนะครับนะครับ ก็กลิ่นไม่มีกลิ่นฉุนนะฮะ สัมผัสได้โดยตรงครับนะฮะ เป็นจุลินทรีย์อะตอมิก อะมิโนนะฮะ นะฮะสามารถทาแขนได้แล้วก็ วัชพืช ตามสวนตามไร่ตามนานะครับสามวันจะเห็นผลชัดเจนมากนะครับไม่ต้องผสมอะไรน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ สารจุลินทรีย์ของเราเนี่ย สองร้อยซีซีนะครับสัมผัสได้โดยตรงไม่มีอาการแสบไม่มีอาการคันนะฮะผมส่งทั่วประเทศนะครับขอบคุณแฟนเพลงแฟนรายการมากขอบคุณครับผม